ครับผมสวัสดีครับ นี่นะครับ ยิงกระป๋องกาแฟ3กระป๋องนะครับ รอบนี้ประมาณ12 เมตรนะครับ13 เมตรนะครับ ด้วยลูกหิน8 มิลนะครับ มาดูกันว่า จะสามารถยิงได้ไหมนะครับผมครับ ครับผม ชัดเจนนะครับ ใช้ไป4 นัดครับผม ก็ยิงได้นะครับ ยิงได้ปกติ ไม่ค่อยต่างน้ำหนักกับ เดี๋ยวลองเทียบดู ก็น้ำหนักก็ น่าจะได้ครึ่งหนึ่งของลูก8 มิลนะครับ ลูกเหล็ก8 มิลแต่ก็ยิงได้นะครับ ไม่ได้ปลิวไม่ได้อะไรนะครับผมครับ ฝากอุดหนุนพี่ชายผมเยอะๆนะครับ ลูกหิน8 มิลครับ ครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ